สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ช่องผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปข่าวๆของหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งจะไม่ได้มีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการต่อสัญญาว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีการพูดคุยสัญญากับนักเตะคนไหนบ้างนะคะ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของข่าวนะคะ เรื่องของสถิติของนักเตะบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลว่าตอนนี้ใครมีสถิติเป็นยังไงบ้าง สถิติใครน่าสนใจบ้างนะคะอ่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ติ๊กไม่ได้ลงคลิปมา สาม วันเนาะก็ถึงเวลาแล้วกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ติ๊กไม่สบายเนาะก็คันๆคอก็จะไอคอกๆก็แคกๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับมาได้แล้วเนาะก็มาพูดคุยกันละกันนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นข่าวอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยมีการพูดคุยสัญญากับใครบ้างแต่หลายๆคนอ่ะก็อาจจะยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้เห็นแต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราก็มาพูดคุยไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ไปที่ประเด็นแรกเลยนะคะ คือเรื่องของสถิติของบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลค่ะว่ามีใครสถิติน่าสนใจบ้างนะคะอ่ะ ขอขึ้นภาพรวมนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยเมื่อกี้สะอึกนะคะอ่ะขอขึ้นภาพรวมนะคะ ก็บรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลเนาะตอนนี้ก็จะมีลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเยสนะคะ แล้วก็โมซาลาห์นะคะ โคดี้กักโปเอ่อโจต้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีอยู่ณเวลานี้นะในบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลที่เป็นระดับ senior นะคะ อันนี้ไม่รวมบรรดาเด็กๆ อย่างพวกเบนโดกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าบรรดากองหน้าของเราเนี่ยสถิติในซีซั่นนี้ของใครนะคะ เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะอ่ะไปเริ่มที่คนแรกเลยนะคะ คือเรื่องของคิงโมค่ะ ต้องบอกว่าคิงโมเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เขาก็โดนคอรหาอ่ะมีแฟนบอลบางคนที่รู้สึกว่าโมเนี่ยฟอร์ม drop ลงนะคะ โมยิงได้น้อยลง นั่นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าโมยิงน้อยลงถ้าหากว่าเราเทียบตั้งแต่ซีซั่นแรกที่โมย้ายมาเนาะซีซั่นแรกทะลุ สี่สิบ อะไรเงี้ยนะคะ จนมาในซีซั่นต่อๆมาเนี่ยมัน drop ลง ฟอร์มมันการยิงมันน้อยลง แต่ถามว่าน้อยลงแล้วยังไง น้อยลงก็ ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เพราะว่าโมก็ยังเป็นนักเตะที่สามารถยิงประตูได้มากที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจนถึงปัจจุบันอยู่ดีนะคะ แค่เพียงแค่ว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยมัน drop ลง แต่ก็ยังเป็นคนที่ทำประตูได้มากที่สุดในทีมอยู่ดีนะคะ อ้าว ไปที่ประเด็นของโมนะคะ โมก็ซีซั่นนี้ต้องบอกว่าโมเริ่มต้นมาด้วยสถิติที่สวยหรูเลยนะคะ หก เกมทุกรายการนะคะ โมเนี่ยสามารถยิงประตูไปแล้ว สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ ทุกคนเห็นอะไรในตัวโม เริ่มต้นมาซีซั่นนี้ทุกคนจะเห็นว่าโมเนี่ยมีสถิติการแอสซิสต์ที่ดีนะคะ มีการแอสซิสต์ที่ดีมากๆเลย แล้วจาก หก เกมเนี่ยโมยิงประตูเกมไหนบ้าง แล้วก็แอสซิสต์เกมไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ เกมแรกค่ะที่โมแอสซิสต์นะคะ คือเกมกับเชลซี อันนี้เราจะไล่เรียงของแอสซิสต์ก่อนที่จะไปการยิงประตูนะคะ เกมที่สองค่ะที่โมแอสซิสต์คือเกมกับนิวคาสเซิล แล้วก็อีกสองแอสซิสต์นะคะ มาจากเกมกับวูฟแฮมตันนะคะ ที่เราเพิ่งแบบว่าพลิกชนะ นี่ก็เป็นอีกเกมนะคะ ที่เราแบบว่าขึ้นนำก่อนแล้วเราก็พลิกเกมล่าสุดเนี่ยนะคะ ที่เจอกับลาสลิน แล้วก็โดนเจ้าบ้านขึ้นนำก่อน แล้วก็ก็พลิกกลับมาชนะได้อีกอยู่ดีนะคะ เลยบอกโอ้โห ทีมอะไรสะกดคำว่าแพ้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 โอ้ เฮ้ยสะกดยากเหลือเกิน เพราะว่า คำว่าแพ้เนี่ยเราก็สะกดไม่เป็นต้องกราบขออภัยบรรดาแบบว่าพี่ๆกองแช่งด้วยนะคะ ที่อาจจะแช่งเราณเวลานี้เนาะอาจจะต้องขัดคีย์บอร์ดก่อนแล้วก็เก็บเข้าตู้ไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นจริงๆนะคะอ้าวไปที่ประตูกันบ้างนะคะ ที่โมเนี่ยได้มีการทำประตูไว้นะคะ โมเนี่ยสามารถยิงประตูได้ในเกมกับบอร์นมัธแอสตันวิลล่านะคะแล้วก็เกมล่าสุดก็คือเกมกับลาสลินนะคะที่ลงไปเป็นตัวสำรองแล้วก็สามารถทำประตูให้กับทีมได้นะคะ ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโมมีฟอร์มที่ drop ลงไป แต่สำหรับติ๊กนะ ติ๊กคิดว่าไม่ไม่ได้ drop แต่ถามว่ายิงน้อยลงไหมน้อยลง แต่นั่นคือเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขา drop ลงนะคะ สถิติของโมโมก็ยังคงเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมนะตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอย่างที่ติ๊กได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ โมเนี่ยหลายๆคนอยากจะให้โมย้ายทีม อยากจะขายโม แน่นอนค่ะว่าคนคนนั้นไม่ใช่ติ๊กเอ้ยนะคะก็หยอกๆแซวๆกันนะคะ จริงๆแล้วก็มีโอกาสอยู่แหละที่โมจะย้ายทีมนะคะ แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นวิถีเป็นวัฏจักรฟุตบอลเป็นเรื่องปกตินะคะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของดาร์วิน นูนเยสกันหน่อยนะคะพ่อหนุ่มผมยาวคนนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย เริ่มต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ได้อย่างสวยหรูมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดาร์วิน นูนเยสเนี่ยยิงประตูไปแล้วทั้งหมด สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด หก เกมทุกรายการนะคะ โดยดาร์วิน นูนเยสเนี่ยนะคะก็สิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกมันแปลกไปนะคะ คือเรารู้สึกว่าดาร์วิน นูนเยสเนี่ยเขาเริ่มที่จะพัฒนาเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยไม่ใช่แค่การยิงประตูอย่างเดียว แต่เขามีสถิติเรื่องของแอสซิสต์ด้วย อย่างในซีซั่นนี้นะคะแอสซิสต์ไปแล้วทั้งหมด สอง ซีซั่น แต่มันมีความพิเศษอยู่นะคะ มันมีความ priority อยู่ตรงที่ว่า นับตั้งแต่การย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะคะ จนถึงซีซั่นนี้ทางด้านของดาร์วินนูนเยสเนี่ยแอสซิสต์ไปแล้วทั้งหมด หก แอสซิสต์ด้วยกัน แต่ความพิเศษใส่ไข่อย่างที่ติ๊กได้บอกไปนะคะว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นคนที่สามนับตั้งแต่การมีทีมลิเวอร์พูลเป็นต้นมานะคะ นับตั้งแต่แบบประวัติศาสตร์เป็นคนที่สามในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่สามารถแอสซิสต์หก แอสซิสต์ให้กับผู้เล่นคนเดียวแบบติดต่อกันนะ คือหกแบบนับตั้งแต่การย้ายมาเนี่ยมันไม่ใช่การว่าติดต่อกันไม่ได้หมายความว่าแอสซิสต์ทุกๆเกม แต่หมายความว่าแอสซิสต์ให้กับผู้เล่นคนเดียว ตลอดระยะเวลาที่เขาเล่นมานะคะ ก็คือหก แอสซิสต์แน่นอนค่ะว่าคนที่เขาแอสซิสต์ให้คือคนนี้ค่ะ โมซาลาห์นับตั้งแต่การย้ายมานะคะ ทางด้านของดาร์วินนูนเยสเนี่ยแอสซิสต์ให้กับโมซาลาห์ไปแล้วทั้งหมด หก แอสซิสต์ด้วยกันอย่างที่ติ๊กได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ คือทางด้านของเอ่อ ดาร์วินนูนเยสเนี่ยขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นคนที่สามนับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะคะ ที่ได้มีการแอสซิสต์มาโดยเจ้าตัวนะคะ ได้มีการแอสซิสต์ไปทั้งหมด หก แอสซิสต์อย่างที่ติ๊กได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นคนที่สามเนาะอาจจะมีการพูดวนหน่อยเพราะว่าติ๊กเองก็เริ่มเบลอๆติ๊กไม่สบายเนาะอ่ะทีนี้นะคะก็ไปที่คนที่เคยทำไว้นะคะ คนที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อคอลลิเมอร์นะคะที่เคยแอสซิสต์ให้กับร็อบบี้ฟาวเลอร์ในฤดูกาล สองพัน เอ่อ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ ฤดูกาล เก้าสิบหก ถึง เก้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็จะเป็นเอมิลเฮสกี้นะคะ ที่สามารถแอสซิสต์ให้กับไมเคิลโอเว่นได้ในฤดูกาล สองพันหนึ่ง ทับ สองพันสอง นั่นเองค่ะ ที่เคยมีไว้นะคะ ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับดาร์วินนูนเยสนะคะ เพราะว่ามันก็หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยเป็นกองหน้าก็ต้องสามารถยิงประตูได้มากที่สุดสิ แต่สำหรับติ๊กอะติ๊กมองว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะว่าบรรดากองหน้าของลิเวอร์พูลเงี้ยนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยก็มีการแอสซิสต์ที่ดี มีการแอสซิสต์ที่เยอะอะอย่างเช่นทางด้านของโมซาลาห์ก็เคยแอสซิสต์ไว้ อย่างทางด้านของเอ่อทางด้านของอะไรนะ ทางด้านของฟีมิโน่เนาะก็เป็นกองหน้าที่สามารถแอสซิสต์ได้ แต่ในส่วนของฟีมิโน่เขาเป็นกองหน้าแบบ false nine คือจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมาเล่น false nine เนี่ยเขาก็เป็นกองหน้าที่สามารถทำประตูได้เยอะเนาะทำประตูได้เยอะ แต่พอมาปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเยอร์เก้นคล็อปมาเล่นในตำแหน่ง false nine ก็กลายเป็นกองหน้าที่สามารถแอสซิสต์ได้อยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับติ๊กติ๊กมองว่ากองหน้าไม่จำเป็นต้องแอสซิสต์หรือไม่จำเป็นต้องยิงประตูเยอะเสมอไป ขอแค่มีส่วนกับเกมอ่ะสามารถบางคนเนี่ยไม่สามารถยิงประตูได้แต่หรือบางคนไม่สามารถที่จะแอสซิสต์ได้แต่เขามีส่วนกับเกมในการดึงคู่แข่งให้เพื่อนได้มีโอกาสในการทำประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับติ๊กติ๊กคิดแบบนั้นมากกว่านะคะว่าอืมไม่จำเป็นต้องยิงประตูหรือแอสซิสต์เสมอไปแค่มีส่วนกับเกมไม่ต้องเปิดวาร์ปหายไปเท่านั้นก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ค่ะเรามาดูในส่วนของสถิติของลุยดิอาสกันหน่อยนะคะลุยดิอาสค่ะในซีซั่นนี้นะคะก็ยิงไปแล้วสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะคะก็ประตูแรกที่ทำได้ก็ในเกมกับเชลซีเนาะก็ฉลองการกลับมาแบบว่าเอ้ยหลังจากสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นเกมใหญ่ก็สามารถแอสซิสต์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนต่อไปค่ะก็จะเป็นโจต้านะคะแล้วก็ทางด้านของโคดิกาโปเนี่ยที่สามารถยิงประตูไว้ได้คนที่ละหนึ่งประตูนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีอะแต่ติ๊กเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะไปโฟกัสที่ดาร์วินนูนเยสว่าเฮ้ยแบบดาร์วินนูนเยสจะสามารถทำประตูได้ถล่มทลายเหมือนอย่างตอนที่เขาย้ายมาเบนฟิก้าซีซั่นที่สองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ทางด้านของดาร์วินนูนเยสเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าซีซั่นแรกที่เขาย้ายมาเล่นให้กับเบนฟิก้านะคะเขามีการออกสตาร์ทที่ไม่ดีอะนะคะแต่ในซีซั่นที่สองเขาสามารถถล่มประตูได้นะคะได้แบบถล่มทลายเลยแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็หวังว่าเขาจะทำแบบนั้นได้กับลิเวอร์พูลซึ่ง เริ่มต้นซีซั่นมาแค่หกเกมนะนี่มันเป็นแบบว่าการเฉลี่ยแบบสองเกมต่อประตูเลยอะนะคะคือสถิติแบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยเนาะสองแอสซิสต์นะคะก็อาจจะมีการได้ประตูที่แบบว่าแบบงงๆบ้างจังหวะแบบว่าที่ไม่ได้ตั้งใจแต่สามารถทำได้หรือจังหวะการแอสซิสต์อย่างมันมีเกมนึงติ๊กจำไม่ได้ว่าเขาแอสซิสต์ให้กับโมไม่จำไม่ได้นะว่าเกมไหนแต่เป็นจังหวะที่เขาโมงตั้งใจจะโมงทำประตูนี่แหละแต่มันบอลมันโดนไม่เต็มอ่ะมันก็ไปฉลับไปเข้าโมโมก็ทำประตูได้แล้วดาวินนูเยสก็ได้แอสซิสต์แบบงงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะติ๊กก็ถือว่าเป็นเออเป็นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลสำหรับบรรดากองหน้าในซีซั่นนี้นะคะอ่ะจบที่เรื่องของกองหน้าเราไปที่เรื่องของการต่อสัญญากันหน่อยนะคะ ไปที่เรื่องของการต่อสัญญาของสองนักเตะของลิเวอร์พูลนะที่ตอนนี้มีข่าวซึ่งจริงๆแล้วนะคะข่าวมีออกมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ติ๊กไม่สบายติ๊กก็เลยไม่ได้ทำลงเพจนะคะก็วันนี้ก็เลยเอามาไลฟ์เอ้ยเอามามาอัดคลิปแล้วกันพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะก็รู้ๆไปพร้อมๆกันละกันนะคะเมื่อวานค่ะจริงๆแล้วที่เห็นมีข่าวออกมาจากทางด้านของ Cross Offside นะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีการพูดคุย เรื่องของสัญญากับสองนักเตะคนนี้นะคะคือเตียโก้คันทาร่าแล้วก็ทางด้านของ จี อาร์ มาติปแต่คนที่เป็น priority ที่สำคัญเลยนะคะไม่ใช่จอยอาร์มาติปแต่กลายเป็นว่า ติอาโก้คันทาร่าผู้ที่ถือว่าเป็นผอ.โรงพยาบาลคนใหม่ นับตั้งแต่การย้ายออกไปของเกตานะคะ เจ้าตัวก็ขึ้นแทนเป็นโอ้โหผอ.กีฬาคนใหม่เลย ลงเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ลงเล่นแต่มีข่าวเรื่องของการต่อสัญญา เพราะว่าเยอร์เกนคล็อปอยากจะให้ติอาโก้คันทาร่าอยู่กับทีม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นก็ตามมีอาการบาดเจ็บก็ตามแต่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยมองว่าเป็น priority แรกนะคะ ทุกคนคิดว่าอะไรที่ทำให้เยอร์เกนคล็อปคิดว่าเตียโก้คันทาร่าคือ priority ถึงแม้ว่าเขาจะยังเป็นผู้เล่นที่อายุเยอะแล้วไม่พอยังเจ็บเยอะด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยติ๊กก็แอบงงเหมือนกันนะคะ ก็แต่ก็มีความเข้าใจว่าด้วยความเยอร์เกนคล็อปเยอร์เกนคล็อปชอบบรรดาผู้เล่นที่เป็น senior ผู้เล่นระดับสูงที่มีประสบการณ์สูง อยากจะให้มาแบบประคองน้องๆอยู่ในทีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แหละด้วยสไตล์เยอร์เกนคล็อปเขาเขาชอบอยู่แล้วนะคะเยอร์เกนคล็อปคือก่อนหน้านี้เรามีเจมมิลเนอร์อยู่ในทีมนะก็เป็นคนที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยโอ้ยช่วยพูดคุยเรื่องของการต่อสัญญาเลยว่าเอ้ยอยากจะเอาเจมมิลเนอร์เนี่ยไว้ในทีมนะคะ อยากจะให้เจมมิลเนอร์อยู่กับทีมเนาะแต่ท้ายที่สุดค่ะเจมิลเนอร์ก็อยู่ได้ก็อยู่ได้แป๊บเดียวก็แยกย้ายออกนะคะ ตอนวัย สามสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะก็ในส่วนของเตียโก้คานาร่าแล้วก็เจอามาติบเนี่ยสัญญาจะหมดพร้อมกันนะคะ คือในซัมเมอร์นะคะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แหละนะคะ ก็จะหมดแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยในส่วนของเจอามาติบค่ะเจอามาติบนะคะเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลอยากจะจบอาชีพการค้าแข้งเขาที่นี่กับลิเวอร์พูลนะคะ คือเขาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้เป็น priority แรกนะคะ ก็มันก็ตรงกับที่อาจจะเป็นการช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ เลือดเก่าก็ต้องออก เออนะคะ อย่างเจอามาติบเนี่ยก็ต้องย้ายออกเนาะ มันอาจจะไม่ได้สวยหรู ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดไว้หรือตัวเองคาดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเองนี่หมายถึงเจอามาติบนะ คาดไว้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในยุคของลิเวอร์พูลยุคนี้นะคะ ก็เราเห็นบรรดานักเตะคนที่เคยเป็นคนสำคัญแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับทีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนาะนะคะ ส่วนการต่อสัญญาเนี่ยก็ต้องดูแหละว่าจะยังไง เพราะว่าทางด้านของเตียโก้ฮานาร่าก็มีข่าวว่ามีทีมจากตุรกีให้ความสนใจเหมือนกันนะ แต่เจ้าตัวเนี่ยก็อยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ อันนี้คือตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยค่ะได้มีการรายงาน ส่วนการต่อสัญญาเนี่ยต้องมาดูว่าจะยังไงจะมีข้อตกลงกันได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เตียโก้คันทาร่ารับค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงนะคะ รับค่าเหนื่อยอยู่กับประมาณ สองแสน น่ะ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมากเป็นอันดับที่สี่เนาะ ตอนแรกเคยเป็นสาม แต่ตอนนี้พอมีการปรับค่าเหนื่อยของพ่อหมี พ่อหมีขยับเป็นสามและเตียโก้หล่นมาเป็นอันดับที่สี่นะคะ ซึ่งค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์กับนักเตะวัยเลขสาม แล้วอาการบาดเจ็บบ่อยขนาดเนี้ย อืม ก็ถือว่าเยอะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าสัญญาใหม่เนี่ยจะมีการโอเคกับค่าเหนื่อยเท่าเดิม หรือมีการลดค่าเหนื่อยลงมา ซึ่งโดยปกติค่ะ นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นแล้วอยู่กับทีมต่อ ทีมอาจจะมีการขอลดค่าเหนื่อยลงมา อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเตะเนี่ยจะยินยอมหรือเปล่า ถ้าหากว่ายินยอมโอเค แล้วก็อยู่กันต่อ อย่างเช่นเจมเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ถ้าหากว่าไม่ยินยอมก็แยกย้ายโอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนเจอามาติเหมือนกัน ถ้าในกรณีต่อสัญญาติ๊กว่าเขาอาจจะโดนขอลดค่าเหนื่อยเหมือนกัน อาจจะ อาจจะนะ หรืออาจจะไม่ได้เพิ่มนะคะ อาจจะได้เท่าเดิม เออ แต่อาจจะบางทีก็อาจจะขอลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เป็นตามปกติที่ว่ามันเป็นตาม process เหมือน การทำงานของรูปแบบของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แต่ก็เข้าใจได้แหละว่าจะยังไงเนาะ ทีเนี้ยเราก็ต้องมารอดูเนาะ แต่ แต่ถ้าหากว่าทุกคนอะอยากจะได้เซนเตอร์ใหม่ เพราะมันมีข่าวอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจเซนเตอร์นะคะ อยากจะได้เซนเตอร์เข้ามาร่วมทีม เอาเป็นแบบว่าเซนเตอร์ที่อายุน้อยนะคะ อายุน้อย มีประสบการณ์ลงเล่น อ่ะ ตอนอีกมีอีกหนึ่งคนที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจก็ ก็จะเป็นแบบว่านักเตะแบบชาวญี่ปุ่น อันนั้นก็เป็นแบ็คขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ เราต้องซื้อเข้ามา อ่ะ แบ็คขวา ตอนนี้มีแบ็คขวา มีเซนเตอร์ที่เราต้องซื้อเข้ามาอยู่แล้วเนาะทีเนี้ยต้องมาดูว่าจะยังไง อ่ะ โจเอลมาติปจะได้อยู่กับทีมต่อไหม แต่ถ้าหากว่าพูดถึงว่าสองคนเนี้ยใครมีโอกาสได้อยู่กับทีมมากกว่า แน่นอนว่าติ๊กมองว่าเป็นเตียโก้นะคะ ดูจากข่าวที่ออกมา โอ้โห เยิร์กคล็อปดูจะเชียร์ เยิร์กเยิร์กคล็อปแบบชอบอะ ขนาดนักเตะเจ็บนะ ก็ยังเป็นแบบ priority แรกที่จะมีการพูดคุยต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ขนาดโจเอลมาติปเนี่ยยืนยันว่า โอ้ ผมอยากจะอยู่กับทีมต่อนะครับ ผมอยากจะช่วยทีมไปให้ถึงฝั่งฝัน ผมอยากจะแขวนสตั๊ดกับทีมนะครับแต่ไม่ได้มาเป็น priority แรก แล้วก็ถ้าหากว่าเอาจริงนะ พูดถึงโอกาสการลงเล่นนับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วจนถึงซีซั่นเนี้ย ติ๊กว่าโจเอลมาติปอะ คือไม่ได้เจ็บอะมีโอกาสลงเล่นเรื่อยๆอะแต่เพียงแค่ว่าบางทีตำแหน่งมันเบียด แต่เตียโก้เนี่ยถ้าเขาไม่เจ็บ คือเขาเป็น priority แรกนะคะ ที่จะได้ยืนสามแดนกลางอะแต่กลายว่า ไม่ได้เล่นเพราะเจ็บเฝ้าโรงพยาบาลแทนทำหน้าที่แทนเอ่อผอ.โรงพยาบาลคนเก่าอย่างเกตาอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็ก็ต้องมารอดูกันระหว่างสองคนนี้นะคะว่าใครจะได้อยู่ลิเวอร์พูลหรือจะได้อยู่ทั้งคู่ก็ก็ก็ไปรอดูนะคะแต่จอยอามาติปเนี่ยติ๊กว่ามีโอกาสที่อาจจะโดนปล่อยหรืออาจจะปล่อยหมดสัญญาเพราะว่าเราก็อยากจะได้บรรดานักเตะที่เป็นเอ่อเลือดใหม่นักเตะที่มีความสดความใหม่อายุน้อยเข้ามาอยู่ทีมอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ค่ะเราปิดท้ายด้วยเรื่องของเบนโดกหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนะคะเจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสในการลงเล่นอ่ะวันพฤหัสสินะคะวันพฤหัสเจ้าตัวได้รับโอกาสในการลงเล่นนะคะเกมยูโรปาลีกนะคะก็เป็นการเอ่อให้ของขวัญในการต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างที่ทุกคนทราบว่าเจ้าตัวเนี่ยต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปห้าปีแต่สัญญาเนี่ยจะทำงานก็ตอนที่ครบอายุสิบแปดนะคะตอนนี้เบนโดกอายุสิบเจ็ดซึ่งการลงเล่นของเบนโดกนะคะเบนโดกก็ได้รับเสียงวิจารณ์เยอะมาก บางคนบอกว่าคลาสยังไม่ถึง บางคนก็บอกว่าตะบี้ตะบันเลี้ยง ตะบี้ตะบันยิงเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วในมุมติ๊กนะ ในมุมติ๊กติ๊กก็รู้สึกแบบนั้นว่าน้องเนี่ย มีความตะบี้ตะบันพยายามที่ อยากจะเล่น แต่ในมุมติ๊กอะติ๊กกลับรู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องปกติแหละ ด้วยความที่นักเตะอายุน้อย ประสบการณ์เล่นยังไม่สูงนะคะ ก็เขาเนี่ย ยังไงดีอะ มันก็เป็นปกติที่เราได้เห็น คือเราเคยได้เห็นแบบนี้ ตอนที่ฮาวิเอเรียตมาอยู่กับลิเวอร์พูลใหม่ๆ แต่พอเขาอยู่นานไป เขาเก็บประสบการณ์ เขาเริ่มเรียนรู้ว่า โอเค มันจะต้องเป็นยังไง step มันต้องเป็น step by step ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าติ๊กว่านักเตะอายุน้อย เลือดร้อนเป็นธรรมดานะคะ เลือดร้อนตะบี้ตะบัน เมื่อก่อน ฮาวิเอเรียตก็ตะบี้ตะบันยิง ตะบี้ตะบันเลี้ยง สุดท้ายก็เสียบอล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบนโดกมาในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถไปพลิกเอาชนะลาซินนะคะ เขาเนี่ยก็มีความตะบี้ตะบัน อ่ะ ตะบี้ตะบันการตัดสินใจทุกอย่างมัน มัน มัน มันแย่นะคะ คือมันก็เป็นปกติของนักเตะอายุน้อยเนาะ ก็พยายามที่จะอ่ะการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายก็ทำได้แย่เนาะ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แหละ ติ๊กก็เลยมองว่าโอเค ตอนเนี้ยวัยสิบแปด เอ้ย วัยสิบเจ็ด ปีอยู่ โอกาสในพัฒนา ในโอกาสในการพัฒนามันยังมีเรื่อยๆนะคะ มันยังมีเรื่อยๆ แต่ถามว่าในเรื่องของสภาพร่างกาย ในเรื่องของ เอ่อ การเป็น backup speed ต้นเนี่ย ถือว่าดีนะคะ ติ๊กเลยมองว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็น backup ที่ดีให้กับโมได้ในอนาคตนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นตัวหลัก แต่ถามว่าเอามาทดแทนได้เรื่อยๆ ได้ไหมได้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นในบางเกมอะไรเงี้ยที่เราต้องการมีการ rotation เนาะ ซึ่งในเกม Europa League เนี่ย ติ๊กว่ามันเป็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเวทีที่เยิร์กคล็อปจะใช้ดาวรุ่ง ให้ดาวรุ่งได้พิสูจน์ฝีเท้า พิสูจน์ตัวเอง รวมถึงบรรดาสำรองเช่นกันนะคะ ติ๊กเลยมองว่าเบนโดกเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ในอนาคตแหละ ดูอย่างฮาวิเอเรียตเมื่อก่อนก็ไม่ได้ดีขนาดนี้นะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยก่อนย้ายมาเนี่ยเขาเคยได้เป็นตัวหลักให้กับทีม แต่พอเขาย้ายมากับเราเนี่ยเขาเป็นสำรองอะ โอกาสในการลงเล่นมันก็น้อยลง ใช่ไหม โอกาสในการในการลงเล่นเนี่ยมันก็น้อยลง แต่เราก็เห็นว่าฮาวิเอเรียตเขาดูมี passion เขามีความพยายาม เขาพยายามพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า แล้วติ๊กก็เชื่อว่าเบนโดกน่าจะเป็นแบบนั้น ก็เลยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะตัดสินใจนักเตะ เอ้ย เราจะตัดสินสินนักเตะอายุ สิบเจ็ด ปีด้วยเกมการลงเล่นเพียงแค่หนึ่งเกมเนาะ ก็หวังว่าน้องจะพัฒนาเรื่อยๆแหละ แล้วก็เชื่อว่าเยิร์นคล็อปจะให้โอกาสในการลงเล่นของน้องได้เรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเบนโดกเนาะ นะคะ ก็ปิดท้ายเกมวันนี้ เอ้ย ปิดท้าย เอ่อ คลิปวันนี้ด้วยเรื่องของเบนโดกละกันทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเบนโดกก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันเนาะนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วย เพราะว่าไม่สบายจริงๆ แต่ก็อยากจะมาอัดคลิปพูดคุยกับทุกคนเนาะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย